ภาพยนตร์ The Legend of Tarzan จะเข้าฉายในวันนี้นะครับ ไม่เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเด็กกำพร้า ที่มีลิงเก็บไปเลี้ยง จนเติบโตเป็นเจ้าป่าเหมือนที่เราคุ้นเคยกันแล้ว ที่เคยทำเป็นภาพยนตร์รวมถึงการ์ตูนเวอร์ชันต่างๆ มาถึง 52 เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้
ค่ะ
แต่จะเปลี่ยนเรื่องราวอย่างสิ้นเชิงครับ ภาพเปิดเรื่องนี้นะครับ เราจะเห็นทาซาน 10 ปีหลังจากที่เขาพบรักกับเจน
อา
อืม
แล้วก็ไปเป็นสุภาพบุรุษอยู่ในเมืองผู้ดีของ
เมือง
ค่ะ
ประเทศอังกฤษเลย แต่กลับเกิดเหตุพลิกผันทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจกลับเข้าไปในป่าใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ เบื้องหน้าเรื่องราวก็น่าสนใจแล้ว เบื้องหลังยิ่งกว่านี้อีกครับ เพราะว่าตัวนักแสดงที่จะมารับบทเป็นทาซานนะครับ ก็คือนักแสดงชาวสวีเดนอย่างอเล็กซานดราสกากาดนะครับวัย 39 ปี ลูกชายของสุดยอดนักแสดงสเตลเลนสกากาดนะครับ ซึ่งเขาเผยว่าเรื่องราวทาซานเนี่ยครองใจครอบครัวเขามาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะครับ แถมดีใจมากแล้วก็รู้สึกกดดันเช่นกันที่ต้องมารับบทเล่นเรื่องนี้ ไม่ใช่กดดันแค่นั้น
อืม
กดดันที่ต้องออกกำลังกายทำซิกแพคครับพี่
อ
โอ
เขาบอกว่าเขาต้องออ้กกำลังกายทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
ืม
อืมอืม
เป็นเดือนๆเลยเพื่อที่จะได้หุ่นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง The Legend of Tarzan เนี่ยนะครับผู้จัดก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าอยากให้เป็นภาพยนตร์ที่สอดแทรกถึงความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์ของครอบครัวและบ้านเกิดด้วยเช่นกันที่จะสอดแทรกในภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อ
ก็ไปชมกันได้ในวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ Beverly Hills นครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการจัดงานการ
โอ
Roxbury Park นะครับ
้
รวมคนรักสุนัขนะครับ นี่สุนัขกว่า 500กว่า 300 ตัวเลย แล้วก็มีคนมากว่า 5,000 ชีวิตนะครับ เอาสุนัขมา ร่วมงานนี้กัน ไม่ใช่มาร่วมงานเฉยๆนะครับ มาหาคู่ครับ
ค่ะ
ฮะ
อ
พาลูกๆตัวเองมาหากิ๊กหาแฟน
ื ม
<laughs> นัดบอดเหรอ
หาสามีหาภรรยานะ
ค่ะ
มาหาคู่ควรที่เหมาะสมนี่มีการแต่งตัวกันอย่างน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นในงานนะครับยังมีการจัดบูธสำหรับแต่งงานด้วยครับ
โอ้
คือพอเจอคู่พอจับมาแต่งงานเลยไงครับ
โอ้รวดเร็วมาก
วันนั้นเนี่ยรวดเร็ว <laughs> แบบ
<chuckles>
speed นะอยากได้แบบนี้บ้างนะครับเขามีการแต่งงาน 12 คู่นะบางคู่เนี่ยเป็นสุนัขรักร่วมเพศก็มี
เออน่ารัก
นะที่เขาจัดไปเขาบอกอย่างนี้นะดูเขาบอกอย่างนี้ในรอยเตอร์นะครับ
ดูรู้ด้วยเหรอ
ซึ่งภายในงานนี้นะครับก็ยังมีนี่เลยนะครับสุนัข 75 ตัวที่เป็นสุนัขกำพร้าพ่อแม่
อืม
เขาก็เอามาแล้วก็คือคนที่มางานก็รักสุนัขอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนว่าคนที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องดูแลอย่างดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอามาเผื่อใครจะสนใจอุปถัมภ์
อืม มาหาเจ้าของ
นี่รับนวดสุนัขครับ มีบริการนวดสุนัขมี
เออ
เออเขามีนะ
ประกวดสุนัขมากมายในงานนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เขานิยมจัดนะครับทั้งในประเทศอเมริกา แคนาดารวมถึงสหราชอาณาจักรที่อังกฤษด้วยเช่นกันก็จัดกันเป็นประจำทุกปีครับก็เอาภาพน่า
อ๋
ค่ะ
รักน่ารักมาฝากคุณผู้ชมกัน
อ